เหม็นมากเขาบอก ถ้ากลิ่นออกได้ทางกล้องนี้จะแบบเน่าตุตุขอให้ไม่เจริญขอให้ไม่รวยขอให้ยิ่งทำยิ่งเจ๊งยิ่งจนยิ่งทุกอย่าง มีคนก๊อปปี้ภาพของเราไปใช้ แล้วไปเปิดเพจใหม่ อ้างว่าเป็นสินค้าของ Workwear ขายในราคา สี่ตัวร้อย โอ้เจ้าจอร์ดแย่มาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้เราไปสั่งกันมาแล้ว แล้วเขาก็ส่งของมาแล้วด้วยค่ะ มาดูกันว่ามันเป็นยังไง
นี่ครับมาแล้วครับนี่สี่ตัวร้อยค่าส่งสี่สิบเก้าบาทรวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทสดๆเลยครับเนี่ยเมื่อส่งเมื่อกี้เลย
อุ้ยมาจากขนส่งสีแดงด้วย เปิดดูเรามาเปิดดูกันค่ะสี่ตัวร้อยอืมกลิ่นตุตุ
กินกิน กินอะไรครับเนี่ยโอ้โห
อืม
เราหลบลุกกันนะครับต้องอดทนนิดนึงครับเพราะกลิ่นมันโอ้โหผ้า ผ้า โอ้เออเออ
อุ้ยไหนสี่ตัวร้อย
เอาเอา สี่ตัวร้อย
กางเกงมือสอง หนึ่งตัว
กางเกงผ้าแบบเก่าๆด้วยครับหนึ่งตัวกลิ่นแรงมากกับเสื้อเสื้ออะ เอ๊ะ
เอ๊ะเขาสั่งสี่ตัวร้อยเป็นกางเกงไม่ใช่เหรอที่เรากดสั่งกันน่ะ
สี่ กางเกงสี่ตัวร้อย
ทำไมมันได้สองตัวแล้วกางเกงเน่าๆมือสองมาจากโรงเกลือปะเนี่ย
เอ๊ะ อือหือ
ชื่อร้าน หืมเน่ามากตอนนี้เราเช็คเลขพัสดุแล้วนะคะต้นทางของเขาเนี่ยนะคะอยู่ที่ชนบทศูนย์ศูนย์สาม ขอนแก่นค่ะแล้วก็หน้าซองเขาเนี่ยนะคะมาจากร้านกระดุมช็อปค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะแต่ว่าเวลาโทรไปแล้วติดต่อไม่ได้ค่ะคุณลูกค้าต้องระวังให้ดีๆนะคะพวกนี้มิจฉาชีพค่ะขอให้ไม่เจริญขอให้ไม่รวยขอให้ยิ่งทำยิ่งเจ๊งยิ่งจนยิ่งทุกอย่างที่มัน ไม่ดีค่ะขอให้บังเกิดกับพวกเขาเลยค่ะพวกคนหลอกลวง ของมือสองเน่ามากเหม็นมาก
กอม ผมกลัวจะเป็นมือแปดมือสิบด้วยผมว่าเนี่ยน่าจะใช่เพราะกลิ่นน่าใส่มานานแล้วได้เสื้อผ้า ผ้า
เน่าๆ อันนี้น่าจะใส่มาจนแบบลายสกรีนลอกแล้วแหละผ้าก็ยับย้วย
กางเกงมือสิบกับ เสื้อมือสิบเอ็ดนะครับ
เหม็นมากเขาบอกถ้ากลิ่นออกได้ทางกล้องนี้จะแบบเน่าตุตุ
อือหือ
คุณลูกค้าคะเวลาสั่งของนะคะจะต้องมีขนส่งโทรหาทุกครั้งนะถามขนส่งเลยค่ะว่าซองพัสดุสีอะไรซองพัสดุของ
อืม
Workwear นะคะต้องเป็นสีแดงแบบนี้เท่านั้นถ้าขนส่งตอบว่าซองสีอื่นไม่ต้องรับค่ะปฏิเสธสินค้าไปเลยแต่ถ้าเป็นสินค้าเขาตอบมาว่าเป็นซองสีแดงแล้วมีป้าย Workwear อย่างนี้ รับเลยค่ะเรามั่นใจว่าเป็นของของเราแน่นอนมาดูของเรานะคะสินค้าจาก
ครับ
Workwear นะคะถ้าจาก Workwear จริงต้องเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะเรามาเปิดสินค้าค่ะ ว่าของเราเป็นยังไง
ตอนมันสวยอ่ะ
เนี่ย ซองสวยซองสวยพอเราใส่ใจคุณภาพไงคะนี่นะคะสินค้าที่ได้มาจะต้องเป็น
อืม
แพ็คแบบนี้นะคะแล้วก็มีโลโก้ Workwear Thailand ตรงตัวสินค้าจะมีรหัสบาร์โค้ดแล้วก็มีป้าย Workwear Thailand นะคะสินค้าจะเป็นแบบนี้ทุกแพ็กเกจนะคะอันนี้ล่ะค่ะคือ Workwear Thailand ของแท้จะซื้อทั้งทีจะซื้อกี่ทีต้องเช็คดีๆนะคะว่าซื้อกับ Workwear Thailand จริงหรือเปล่าสั่งซื้อสินค้าของโรงงานของเราได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท workwear เท่านั้นนะคะย้ำอีกทีค่ะ แอท workwear ชื่อเพจของเรานะคะตามนี้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจโทรมาที่ทันทีนะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก ห้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า กด หนึ่ง ติดต่อฝ่ายขาย คุยกับฝ่ายขายเสร็จแล้ว แล้วก็ไปปิดออเดอร์กันใน ไลน์ ไอ ดี at workwear นะคะ
เพราะฉะนั้นอยากจะทำงานต้องใส่โอเวียนะครับ
ใส่แล้ว work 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 เวียไทยแลนด์ใส่เลย work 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 เวียไทย